อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ เชิญนั่งก่อนเลยครับ
เอาหมอทำไมไม่นั่งอ่ะ
ผมจะได้นั่งทีหลัง
อ๋อโอ้โหเอามุกนี้มาใช้อีกแล้วโอ้โห
นี่แหละครับ เป็นยังไงมั่งมืดไหมครับ
โอเค หมดไฟทำไมล่ะ
เอาถอดแว่นก่อนถอดแว่นก่อน
อย่าปิดไฟ
หน้าตาอย่างนี้เครียดๆอย่างนี้มีปัญหาใช่ไหมครับ
มีเรื่องอึดอัดใจ
นั่นสิถ้าเกิดไม่มีปัญหาไม่มาแน่เลย
ถูกต้อง
มีปัญหาอะไรว่ามา
ผมหนักอกหนักใจมากเลยมีเรื่องปรึกษาเยอะแยะมากมาย
ครับ
ก็คือน้องเขาอ้วน เวลาไปลองชุดโอ้โหบ่นอย่างงู้นอย่างนี้ผมแบบคือปวดหัวแทนอ่ะพูดง่ายนะ เรื่องพวกนี้
ปัญหานี้ผมเคยเจอละ
เป็นไงฮะ
สาวๆเนี่ยกลัวข้อนี้แหละ
ครับ
โรคอ้วน ไปลองชุดก็หงุดหงิด
อืม ใช่ใช่
อายคนขายเขา
ถูกต้อง
ขึ้นสะพานลอยก็เหนื่อยหอบง่าย
อือฮึ
ถามหาลิฟต์อยู่ที่ไหนพี่
ถูกต้อง
เห็นไหมครับออกไกลเล็กน้อยก็เหนื่อย
ใช่
กินนิดเดียวทำไมอ้วน
นี่แหละประเด็นนี่แหละ
พาไปกินข้าวที่ไหนก็อายเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อือฮึ ใช่ครับใช่
ข้อแรกเลย คุณเจ๋งมาเจอผมวันนี้โชคดีมากผมมีโครงการเขาเรียกว่าเอามันออกไป
หึ อะไรเอามันออกไป
เอามันออกไปเนี่ยเอาไขมันนะไม่ใช่เมีย
เอาไขมันโอ้ตกใจหมดเลยโอ้โห
เอาไขมันออกไปซะ
เอาไขมันนะไม่ใช่เอามันออกไปโอ้ยิ่งหายากอยู่
ใช่ครับใช่ครับ โครงการนี้น่าสนใจมากเพราะว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้ทั้งหมดเลยแต่ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกันว่ามันจะเอาอะไรออกไปไขมันเนี่ยไขมันที่เรากินอยู่เป็นยังไงบ้าง
ครับ อืม อืม
ผมมีเกร็ดความรู้ครับ
ครับเป็นยังไงครับ
เกร็ดความรู้ที่เราทานอยู่ทุกวันนี้นะครับเราจะเข้าใจเลยว่าวันนี้เราอ้วนเพราะอะไรเราอ้วนเพราะอะไรเราทานเยอะใช่ไหมครับเราทานเยอะออกกำลังกายน้อย ถ้าเกิดเราแก้ไขโดยการทานน้อยแล้วออกกำลังกายมากแล้วครับ ไม่ต้องไปหาหมอละสบายใจได้แต่วันนี้เมื่อทำไม่ได้ก็ต้องหาตัวช่วยไปทานยาลดน้ำหนัก
ใช่นี่ประเด็นนี้ถูกต้อง น้องไปทานมาแล้ว
ไปทานกาแฟสารพัดที่เขาโฆษณาไปทานแบบชงแบบชาชงเยอะแยะมากมาย
ครับ
และก็ไม่ได้ผลพวกที่ทานไปเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามันกระหายน้ำร้อน
อืม
พอหยุดทานก็เพละ
โอ้โฮชัดเจน
เคยเป็น แต่วันนี้ครับกาแฟที่ผมจะคุยกับคุณเจ๋งวันนี้มันแตกต่างกับท้องตลาดอย่างสิ้นเชิง
โอ้โฮถือว่าเป็นพระเอกเลย
โอ้โหอย่าให้พูดเลยครับคราวนี้มันจะแตกต่างยังไงเริ่มต้นอันดับแรกเลยไขมันใช่ไหมครับ
แตกต่างยังไง ครับ ใช่ๆ
เรากินไขมันไปเรามารู้ข้อมูลก่อนว่าน้ำมันที่เรากินอยู่ในตอนนี้มีอะไรบ้าง
ครับ
ที่เราไปซื้อน้ำมันเอาไปทอด
ครับ
เอาไปทอดหมูทอดไก่
ครับ
ทอดอะไรก็แล้วแต่ไปผัดอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เราบริโภคน้ำมัน
ครับ
ท่านทราบไหมครับว่าน้ำมันที่เราบริโภคอยู่ตอนนี้คือน้ำมัน RBD
RBD มันคืออะไร
RBD น้ำมันตัวนี้มันมีกระบวนการทางเคมีครับข้อที่1เลยเขาเรียกว่าตัว
อืม Define
refining ก็คือฟอกให้บริสุทธิ์ก่อน
อ๋อ
เอาน้ำมันมาฟอกให้บริสุทธิ์ก่อน
อืม
จากนั้นมา bleaching
Bleaching
ทำให้มันใสซะ
ทำให้ใสอีกโอ
ใช่ครับและสุด้ท้ายไม่พอใสไม่พอนะครับ deodorizing ทำให้มันเอากลิ่นหืนออกไป
อ
ไม่มีกืลิ่นหืนเพราะ 3ตัวนี้ครับเราบริโภคน้ำมันแบบนี้ที่ไปซื้อทุกที่นะเนี่ยเป็นแบบนี้หมดเลยต่างประเทศ
ม อืม ครับ ครับ อ๋อ
เขาไม่นิยมเขาไปนิยมพวกน้ำมันมะกอก
อ๋อ
น้ำมันแพงๆซึ่งลิตรหนึ่งหลายร้อยบาทแต่บ้านเราเนี่ยครับ40กว่าบาท
โอ้โฮ อืม
เราต้องทานแบบ RBD ซึ่งตัวนี้แหละครับเราทานแบบนี้ตลอดเวลาก็เลยอ้วนนะครับ
อืม อ
ก็เลืยอ้วนคราวนี้ปัญหาข้อนี้อ้วนมันเกิดจากไขมันที่อุดตันสะสมไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าคอเลสเตอรอล
ม ครับ
คอเลสเตอรอลมี2กลุ่ม
อืม
กลุ่มแรกที่เรารู้จักกันก็คือตัว HDL ไขมันดีกลุ่มที่เลวร้ายมากคือตัว LDL
LDL
LDL เลวดีเลว
โอ้นี่ชัดเจนคือเลวดีเลว
ไอ้ตัวนี้อย่าไปยุ่งกับมันเลย
จำแม่นเลย
จำแม่นเลยครับเราดูหนังจีนเยอะๆนะโหดมันดีเลวดีเลวนี่สำคัญเลยอันนี้สำคัญเลยนะจำไว้เลย
โอ้โฮ <laughs> ใช่ๆ ใช่ๆ
LDL เพราะเราต้องกำจัดตัวนี้ออกมา
ครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่นำพาคอเลสเตอรอลไปสู่ส่วนต่างๆไปสะสมในหลอดเลือด
อืม
ไปสะสมในหลอดเลือดพอมันมีการทานเข้าไปใช่ไหมครับมันไปดูดซึมที่ลำไส้ใหญ่
ครับ อืม
ลำไส้ใหญ่ตอนต้นและก็ลำไส้เล็กทั้งช่วงเลย มันดูดซึมทั้งสองช่วงของลำไส้ปรากฏว่าพอดูดซึมมาเสร็จแล้วมันก็จับที่หลอดเลือดเราผนังหลอดเลือดเราแข็งแรงแข็งขึ้นแข็งขึ้นขึ้นหนาขึ้นอุดตัน
อ๋อ อืม โอ้โฮมองเห็นภาพเลย ครับ
หัวใจวายสมองอัมพฤกษ์อัมพาตตามมานี่สำคัญเลยนะ
อืม ครับผม
วิธีการแก้ไขคือต้องจัดการข้อนี้แหละไอ้น้ำมันนี่แหละเพราะเลยออกแบบดีไซน์ของกาแฟ
ทำยังไง ทำยังไง
Coffee Fiber ตัวนี้
ครับ
มันมีสารพิเศษเป็น super fiber
Super Fiber
super fiber เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของที่นี่เลยของ P-Five เลย
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้มันจะไม่เหมือนเขาเลยนะครับในไฟเบอร์ในท้องตลาดก็จะมีเรื่องของไฟเบอร์แบบละลายน้ำได้
ครับ
กับไม่ละลายน้ำไอ้ตัวนี้เป็น super fiber มันต่างเขามากเลย
อืม
มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง
แบบไหนอะ
ไอ้ตัวนี้นะครับพอเราทานเข้าไปกาแฟเราเนี่ยนะครับทานเข้าไป
ครับ
ไฟเบอร์มันจะเริ่ม active ครับมันจะไปเคลือบที่ลำไส้เล็กก่อน
อ๋อเห็นภาพเลยเคลือบมา
เห็นไหมครับมันแตกตัวที่กระเพาะอาหารเราเกิดประจุออกมา
ใช่
เกิดประจุ
ประจุอะไรครับ
เป็นประจุบวกครับ
ประจุบวกโอ้โฮ
เป็นประจุบวกตัวนี้เสร็จแล้วปั๊บไขมันพอเราไปดูดซึมที่ลำไส้เนี่ยมันเป็นประจุลบมันก็มีการจับกัน
อืม
แน่นขึ้นมันก็ใหญ่ขึ้นดูดซึมไม่ได้
ไอ้ที่ LDL เนี่ย
นี่แหละครับไอ้ตัวนี้นะครับ
เป็นลบ
เป็นลบเนี่ยครับจับกับประจุบวกก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนอกจากนี้ตัวนี้ยังมีอินูลินเข้าไปเคลือบไป
อ๋อ อินูลิน
mix ให้มันเกิดน้ำเมือกเมือกห่อหุ้มน้ำมันไว้
อ๋อไปจับตัวเป็นก้อนมากขึ้น
ใช่ครับมันก็ค่อยๆเคลื่อนมาจากลำไส้เล็ก
อือฮึ
มาที่ลำไส้ใหญ่
โอ้โฮ
มาที่ทวารหนักเรา
โอ้โฮ
ตอนเช้าออกมาปรากฏว่าน้ำมันเนี่ยเป็นวงกลมเลย
อุ๊ อุ๊ย เวอร์ไว้เปล่าหมอ
โอ้โหเอาช้อนตักมาทอดไข่ได้เลย
ฮะ โอ้โฮจะอ้วกเลยตอนนี้
โอ้โหเห็นไหมฮะนี่เรื่องจริงครับต้องทดสอบได้และที่สำคัญเนี่ยคือเขามีการทำทดสอบมา
โอ้ โอ้โฮ นี่ อืม
3 ซองเห็นผล
3ซอง
3 ซองครับทำไมต้อง3 ซองเพราะว่าเราทานข้าวมื้อเช้าใช่ไหมครับ
ครับ
มื้อเที่ยงมื้อเย็น
ครับ
ข้ามอีกวันหนึ่งเราไปอึมื้อเช้าใช่ไหม
เห็นเลย
เราอุจจาระมาอึตอนเช้ามาอีกวันหนึ่งเพราะงั้นเราทานต่อเนื่องครับ3 ซองเพราะงั้นเราเห็นข้อแตกต่างอย่างมาก
อืม โอ้โฮ
เป็นวงเลยการันตีผลครับ
โอ้ชัดเจนเลย
เพราะงั้นน้องที่มีปัญหาข้อนี้คุณเจ๋งแนะนำกาแฟไฟเบอร์เหมาะมาก
อืม
นอกจากตัวนี้แล้วนะครับบางคนที่บอกว่าไม่ชอบทานกาแฟ
อะฮะ
ไม่ชอบทานกาแฟกาแฟเราออกแบบอย่างสบายใจได้เป็นกลุ่มของโรบัสต้าและอาราบิก้า
ครับ มา mix รวมกัน
มา mix รวมกันแล้วเอากลิ่นหอมของโรบัสต้า
โอ้โฮอะไรจะขนาดนั้น อือฮึ
โรบัสต้าเนี่ยเขาจะกลิ่นหอมมากปลูกในพื้นที่ภาคใต้บ้านเรา
ครับ อืมครับ
ส่วนอาราบิก้าปลูกในภาคเหนือ
อืม
อาราบิก้าเนี่ยจะไม่ค่อยหอมแต่ว่าคาเฟอีนของเขาเนี่ยจะไม่มีพิษ
ครับ
และเอาข้อดีหอมกรุ่นแบบกาแฟสดมา mix กับตัวคาเฟอีนทำให้สดชื่นเนี่ยแบบไม่เป็นพิษต่อเลือด mix มาเพราะเวลาชงเนี่ยจะหอมมากหอมกรุ่นประทับใจอย่างมากนี่คือข้อดีเขาเลย
โอ้โฮ อืม อ๋อ
นอกจากนี้ไฟเบอร์เขาพิเศษใช่ไหมครับ
ครับ
พิเศษสุดมันจะไปเคลือบที่ลำไส้เล็กเราทำให้เราเนี่ยไม่หิวจุกจิกลายมื้อ
ครับ อ๋อเป็นอย่างงี้นี่เอง
สาวๆถ้าเกิดกินตามมื้อไม่อันตรายแต่เผอิญเนี่ยระหว่างที่รอมื้อ
ครับ
กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว
ใช่
ช่วงถึงเย็นเนี่ย
มีจุกจิกจุกเดี๋ยวขนมปังขนมนู่น
มีจุกจิกมีขนมข้าวต้มมาโอ้โหเยอะนี่ทำให้อ้วนครับ
ใช่
สำคัญเลย
นั่นแหละ
นี่คือข้อมูลที่น่าสนใจมาก พอมันขับเคลื่อนต่อจากลำไส้เล็กไปที่ลำไส้ใหญ่
ครับ
ลำไส้ใหญ่ตัวนี้นะครับสำคัญที่สุดเลยลำไส้ใหญ่เนี่ยมันจะมีคดโค้งไปมา
อาใช่ๆ
บรรจุอึเราไว้ประมาณ5 กิโลครับ
ว้าว
ใครรู้ข้อนี้ยิ่งตื่นเต้นมาก5 กิโล
5กิโล
อึเรา5 กิโล
ต้องแบก
คุณเจ๋งครับและท่านผู้ชมที่หลายๆคนที่ดูรายการนี้เราอึ ถึง5 กิโลไหมวันหนึ่ง
ไม่ถึง
ไม่ถึงอึไปโลครึ่ง2
ยังไงไม่ถึง
โลเต็มที่ที่เหลือเก็บสะสมไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
มันก็มีการดูดซึมเอาไปใช้ต่อ หน้าเราก็จะรู้สึกไม่มีเลือดลมหน้าเราก็จะไม่เต่งตึงอ่ะดูหน้ามันไม่ผ่องหน้ามันมืดเพราะมันดูดอึไปใช้อ่ะ
ไม่พอง อ้าวไม่พอง อาเออใช่ๆ
เห็นไหมครับข้อนี้เลยสำคัญมากเพราะงั้นไอ้กระบวนการนี้นะครับตัวไฟเบอร์นะครับมันจะเป็นการดีท็อกออกไป
อ๋อ
เอาของเสียที่สะสมอยู่ในร่างกายมานานแล้วออกไปให้หมด
โอ้โฮมีการ detox ด้วย
วันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยมันจะรู้สึกเหม็นมากกลิ่นแรงมาก
โอ้ อ
ข้อแตกต่างเลยืเพราะว่ามันจะรูดเอาไปหมดเลยพร้อมกับไขมันด้วย
ม อื้อฮือถึงว่าเมื่อเช้าหมอ
เห็นไหมครับ
โอ้ผมไปอึอันนี้คือพูดแบบเปิดอกเลยนะ
ครับ
ไว้โอ้โฮอลังการมาก อลังการมากที่หมอพูดเมื่อกี้เนี่ยผมที่บอกจะอ้วกเพราะผมเห็นภาพจริงมาแล้ว
นั่นแหละ